เป็นห่วงมากห่วงมากและรักมาก เป็นคำพูดที่ออกจาก my heart อยากดูแลให้ดีแบบว่าโดยรอบด้าน เลยแรปลงใน beat ของเพลงเกินต้าน เธอนั้นเป็นตัวแทนของตัวฉัน ทุกคนต้องให้เกียรติเหมือนที่ฉันให้เธอนั้น ใครจับหัวเธอเท่ากับจับหัวฉันแน่นอนต้องได้เจอเอาดาบมาฉันจะฟัน แม้ไม่ได้ดั่งใจทุกอย่างที่ว่าไป ฉันนั้นยังเข้าใจและพร้อมให้อภัย และได้มองข้อดีที่เธอมีมากมายพร้อมส่งกำลังใจเชิดชูอยู่เรื่อยไป ไปปลื้มกับสิ่งที่พัฒนา แล้วอยู่เคียงข้างกับเธอทุกเวลา ให้เธอได้ก้าวไปงดงามและสง่ามีทั้งงานทั้งเงินและใจที่อิสระ แบบที่ฉันทำนั้นเรียกว่ารักไหม ยกย่องให้สูงค่ามีแต่ความสดใส แม้บางอย่างไม่เข้าท่าไม่ค่อยจะถูกใจ แต่เพราะว่ารักมากจึงไม่ได้จะไปไหนช่วยแก้ไขอยู่เรื่อยไป